สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้สี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่คลิปนี้มาดึกที่สุดเลย ก็ ห้าทุ่มครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์ถามว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนตุลาคมนี้สำหรับผู้สูงอายุนี่ จะมีรายการเงินนี้ไหม เงินห้าสิบบาทเงินร้อยบาทนี่เติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผู้สูงอายุ กดเงินสดมีไหมในเดือนตุลาคมนี้ ก็มาตอบท่านผู้ชมที่คอมเมนต์ถามมานะครับก็ ก่อนที่จะตอบก็ต้องไล่เรียงไปก่อนว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ก็ก่อนหน้านี้ ผู้สูงอายุ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็พูดสั้นๆเลยว่าใครที่มีวงเงินรูดสินค้าปกติ ทุกวันที่หนึ่งเนี่ยวงเงินปกตินะครับใครมีวงเงินรูดสินค้าสองร้อยเนี่ย จะได้เงินผู้สูงอายุห้าสิบบาทต่อเดือนเข้าบัตร ถ้ามันยังกดเงินสดไม่ได้ก็รวมไว้สองเดือนเป็นร้อยก็ค่อยไปกดเพราะว่าการกดเงินสดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขาร้อยบาทขึ้นไปจึงกดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ใครมีวงเงินวงเงินรูดสินค้าสองร้อยบาทก็จะได้เงินช่วยผู้สูงอายุ ห้าสิบบาทอันนี้มีมานานแล้วนะครับ ใครมีวงเงินรูดสินค้าสามร้อยบาท ทุกวันที่หนึ่ง ก็จะได้เงินช่วยผู้สูงอายุร้อยบาทเข้าบัตรอันนี้มีมานาน ต่อมาก็มาว่างเว้นไปนาน หลายเดือน ต่อมาเพิ่งมาจ่ายย้อนหลังให้เมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา โดยเขาจ่ายสิบเดือนย้อนหลังที่ยังไม่ได้การจ่ายสิบเดือนย้อนหลังที่ยังไม่ได้ก็คือจ่ายของเดือน มิถุนายนกรกฎาคมสิงหากันยาของปีหกสามเนี่ยได้ครบ ทุกเดือน ส่วนเดือนตุลาหกสามมาจนถึงกันยาหกสี่ถือว่าให้ไปแล้ว แต่ให้ได้ไม่ครบทุกเดือนคือให้เดือนเว้นเดือนนะครับ ก็สรุป เป็นอันว่าเงินผู้สูงอายุรายการนี้ รัฐบาลบอกว่า ถือว่าจ่ายถึงสิ้นเดือน กันยายนไปแล้วนะครับเข้าใจนะครับ ทีนี้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ จะมีไหม ก็วกมาถามมาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้าน คำตอบครับยังไม่มีครับ ยังไม่มี เพราะจากการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติครั้งนั้น เขาระบุว่าการจ่ายจะจ่ายถึง กันยายนหกสี่ก่อน ส่วนเดือนตุลาคมหกสี่เป็นต้นไป ยังไม่มียังไม่ได้กำหนดว่าจะมีเมื่อไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้น คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก็ได้บอกไว้ว่า จะได้มีการจัดตั้งคณะทำงานด้านงบประมาณ แล้วจะพยายาม ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปซึ่งนั่น ยังไม่มีคำตอบว่าจะให้เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่ แต่มีคำตอบเป็นกลางๆว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินั้นจะแต่งตั้งคณะทำงานด้านงบประมาณเพื่อให้มีงบประมาณมาเติมให้กับผู้สูงอายุ เป็นประโยชน์แก่ผู้สูงอายุในโอกาสต่อไป สรุปก็คือตอนนี้ยังไม่ทราบว่าตุลา จะมีไหมจะได้เมื่อไหร่ ยังไม่มีนะครับก็คือ ก็คือง่ายๆก็คือยังไม่มี แต่ในอนาคตจะมีหรือไม่ ก็ต้องรอฟังคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเขาประชุมกันอีกก่อน ถ้าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเขาประชุมกันอีกเขามีงบจะจัดสรรให้เมื่อไหร่ยังไง จะนำข่าวมาแจ้งอีกครั้งนะครับ แต่จากนี้เป็นต้นไปตราบใดที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้มีมติว่าจะเติมให้เมื่อไหร่อะไรยังไงก็จะยังไม่มีไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใด อยากจะทราบว่าตุลาคมเป็นต้นไปพฤศจิกาธันวาเหล่านี้จะมีเงินนี้ไหม คำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็คือ รอไปก่อนจนกว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะมีมติว่ามีว่าเติมเมื่อไหร่จึงจะทราบ นะครับตราบใดที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้มีมติ ก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ